เฟิร์นจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ VS ถูกกับแพงถูกมาก
แพงหูฉี่เลยทุกคน
ไม่นะทุกคนเยอะมาก
แพงมากโอ้โห
กินแล้วง่วงเหรอ
มันละลายในปากอ่ะคือแบบ perfect อ่ะ
อยากดูของอร่อยกดซับไว้ไม่พลาดแน่นอนเฟิร์นอยู่ที่ไหน ตอนนี้นะคะเฟิร์นกำลังจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านแรกกัน แต่ว่าดูดูทางดิดูทาง คือแบบโอ้โหถนนไม่เรียบเลย ตอนเนี้ย
โอ้
เฟิร์นขับแบบสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนเนี้ยรถเอียงยิ่งกว่านั่งเกวียนนะบอกเลยคนเขาบอกว่ามันใกล้จะถึงแล้ว แต่ประเด็นเลยนะปัญหาร้านแบบนี้มาได้ยังไงทำไมมันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงินอย่างงี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวในราคาแปดบาท มีจริงไหมตอนนี้มีจริงไหมอะก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนไปเดี๋ยวไปเจอกัน โอ้มีรถมา โอ้ ปกติอย่าขับไว้
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
เขาเป็นไรอ่ะ
เร่งเครื่องโชว์แต่แม่ แล
อุ๊ย้เขามีที่จอดด้วยเหรออุ้ยเขาเป็นอย่างนี้เลยขายแปดบาทมีแต่มีร้านที่จอด
ว เออ บางร้านขายแพงยังไม่มีที่จอดเลยคิดดูอันเนี้ยแปดบาทนะ แต่อย่าล้อเล่นนะที่จอดเขาก็แบบขลุกขลักอยู่ได้ อ่าวันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แต่ว่าครั้งเนี้ยมันมาอีกแล้วทุกคน นั่นก็คือการทำ VS ถูกกับแพงนะคะ กลับมาอีกครั้งนะ แล้วเฟิร์นก็รับรองเลยว่าหาร้านครั้งเนี้ยเด็ดดวงมาก เพราะว่าร้านแรกที่เฟิร์นพามานะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเป็นร้านที่ถูกมากถูกมากมากนะคะ ก็เมื่อก่อนเขาขายแค่จานละห้าบาทเท่านั้นนะ ตอนนี้เขาก็แบบเออมีการ up ราคาขึ้นมานิดหน่อยอยู่ในราคาแปดบาทเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้แอบไปดูมาคือแปดบาทก็แลดูว่าได้เยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คนเต็มร้านมาก แล้วคือสงสัยมากว่าแปดบาทอ่ะเขาอยู่ได้ยังไงเขาขายได้ยังไงแถมแบบที่จอดรถนะ ร้านแพงๆบางร้านยังไม่มีที่จอดรถแบบเยอะขนาดนี้เลยอะเข้าร้อนกันเข้าเข้าร้อน เข้าร้านกันเพราะว่าตอนนี้ <laughs> แต่ก็ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว คนเต็มร้านมากท่าทางอ่ะเด็ดจริง แล้วจริงๆอ่ะร้านเนี้ยไม่ต้องแบบมานั่งคิดราคาเลยนะว่าแบบเฮ้ยกินไปกี่ถ้วยราคาต้องเท่าไหร่เนี่ยเขาจดไว้ให้เลยจ้ะสมมติวันนี้เฟิร์นกินถ้วยเดียวใช่ปะก็จะแปดบาทนะคะนักเรียนค่ะ <laughs> วันนี้รับบทเป็นครูเฟิร์นนะคะ ก็ถ้าสองถ้วยนะคะก็สิบหกบาท ก็เอาง่ายๆว่าท่องแม่แปดนะคะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกก็ประมาณนี้นะถ้ากินยี่สิบถ้วยก็คืออยู่ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งยี่สิบถ้วยอ่ะถูกมากถูกมากในราคาหนึ่งร้อยหกสิบนะแต่เราสั่งกันแปดบาทจะได้เยอะแค่ไหนนะคะแล้วมีอะไรในแปดบาทบ้างนะไปดูกันจ้า นั่งก่อน อ่าก็คือเขาอะให้เราจดเองนะว่าเราจะกินอะไรให้เราแบบบริการตัวเองนะเอาจริงเฮ้ยแปดบาทคุ้มอะกินกี่ถ้วยดีเนี่ยไม่ได้ดิเราต้องกินถ้วยเดียวใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินร้านแพงต่อจะมา VS กันว่ามันต่างกันยังไงนะงั้นเฟิร์นเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเส้นอะไรเส้นหมี่
เส้นหมี่
ใช่ไหมใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือ
หนึ่งชามเหรอ
หนึ่งชามน่ารักไปปะหนึ่งชามก็เดี๋ยวไม่อิ่มค่อยเบิ้ลต่อนะคะเดี๋ยวเราไปยื่นให้คุณลุงก่อน
เขาบอกว่าถ้าปกติชามละแปดบาท แต่ถ้าเป็นบะหมี่อ่ะจะชามละสิบบาทนะคะ ถ้าใส่ถุงนะสิบบาทตามนี้เลยมีอันนี้ด้วยนะเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นนะ คนเดียวสิบชามแถมฟรีหนึ่งชาม ถ่ายรูปขึ้นโชว์ให้หนึ่งรูปและนี่นะคะ คือรูปคนที่แบบว่ามากินที่นี่นะคะ แล้วก็ครบสิบชามนะ แบบคนเดียวสิบชามนะคะ จริงๆก็อยากจะมีรูปเฟิร์นอยู่ข้างบนบ้างเหมือนกันนะเผื่อใครมาก็จะแบบเอ้ยเฟิร์นนี่อะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินต่อไงก็ใครนะคะที่มากินร้านนี้นะและอยากมีรูปขึ้นแบบนี้นะคะก็คนเดียวสิบชาม ก๋วยเตี๋ยวเรือในราคาแปดบาทนะคะเฮ้ยเยอะนะเยอะเอาดีๆน่ากินมากได้เยอะมากแต่ร้านเขาอะมันก็จะมีความแบบ local local หน่อยๆนะเฮ้ยทุกคนเขาให้แบบเครื่องเยอะอยู่นะเส้นก็ให้เยอะด้วยคุ้มอะคุ้มอะเผลอๆแบบชามเดียวยังแบบอิ่ม ชามเดียวยังอิ่มมั้งไม่รู้ น่ามากมันน่ามาก
เดี๋ยวเฟิร์นจะโกยขึ้นมาให้ดูนะคะไม่นะทุกคนเยอะมากเยอะกว่าในแบบกรุงเทพเยอะมากคีบคำเดียวกินคำเดียวหมดแต่อันนี้มันยัดคำเดียวไม่ได้อะเห็นปะมันเยอะนะเส้นน่ะเยอะ ไม่ใช่เขาก็มีตับเป็นแบบตับสไลด์ <laughs> ให้หนึ่งชิ้นนะคะเป็นแบบเป็นแบบน่ารักน่ารักแล้วก็มีหมูชิ้นมินิกับเป็นหมูแบบว่าเหมือนกระดูกหมูที่เขาไปตุ๋นแล้วมันค่อนข้างเปื่อยอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูหมูมินิก่อนดีกว่าโอ้โหทุกคนจะเห็นไหมนะนี่นะคะทุกคนในราคาแปดบาทหมูก็จะประมาณนี้แต่เขาไม่ได้ชิ้นเดียวไงเขาให้หลายชิ้นแต่ว่ามันมาเป็นแบบเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบว่าหมูที่เป็นแบบเหมือนหมูที่อยู่ตามกระดูกอะนึกออกปะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่เขาก็จะให้เป็นแบบว่าหมูเปื่อยๆมานะ
ยังไม่เห็นเลย
<laughs> ก็ได้นะก็ดีอยู่อ่ะเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ อืมร้านนี้เขาจะแบบติดหวานนิดนึงมันจะเป็นรสชาติของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือแบบหวานๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบปรุงเพิ่มเพราะว่าใส่พริกหน่อยใส่น้ำส้มสายชูหน่อยนะ เลิศเดี๋ยวเราลองชิมเครื่องกันดีกว่า โหทุกคนเยอะมาก
ต่อเดี๋ยวอ่านี่ไม่มีเต้าหมูเต้าเปื่อย
อืมกินรวมๆแล้วดีอ่ะ อืมเหมือนน้ำซุปเขาไปตุ๋นกระดูกหมูอ่ะมันหอมมากเลยหวานหอมกระดูกหมูอ่ะเฟิร์นว่าแบบกินได้เรื่อยๆเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องแบบเส้นหมี่จริงๆอ่ะเกิดมาเพื่อคู่กันอ่ะปกติก๋วยเตี๋ยวเรือที่ทุกคนไปกินอ่ะมันจะมีการปรุงมาให้ใช่ป่ะแต่ว่าร้านเนี้ยเขาเขียนขึ้นป้ายเลยนะว่าร้านนี้ไม่ปรุงนะจ๊ะนี่คือจะเป็นรสชาติแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะแบบว่าหวานน้ำซุปกระดูกหมูแบบนี้นะคะขอน้ำซุปเพิ่มได้ป่ะเฟิร์นจะซดน้ำซุปหมดแล้วคือน้ำซุปดีจริงแล้วก็แบบหมูมินิน่ารักมากแต่ว่ากินได้เฟิร์นรู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการกินก๋วยเตี๋ยวเรือของเฟิร์นถ้าเฟิร์นต้องแบบมานั่งกินแบบหมูมินิเนอะป่ะในราคาแปดบาทนี่คือเอาตรงๆป่ะประทับใจตั้งแต่เห็นแล้วอะเพราะว่าเขาให้เยอะมากจริงๆอะเอาพูดตรงๆเลยนะอร่อยไม่เสียแซงเลยอร่อย จะหมดจานแล้วคือเส้นเขาให้เยอะจริงๆอ่ะขอกินก่อนตอนนี้หิวมากแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านแพงที่เฟิร์นจะพาไปเนี่ยร้านอะไรแล้วมันแบบมีดีอะไรทำไมมันถึงแพงแต่ร้านเนี้ยแปดบาทอ่ะประทับใจมากเลยนะ น้ำซุปดีมาก
ร้านนี้นะคะอยู่ในซอยสมประสงค์แปดนะคะร้านมีที่จอดกว้างนะคะแล้วเป็นร้านเล็กๆที่คนเยอะมากนะทุกคนพูดอย่างนี้เลยดีกว่าแล้วก็เรื่องรสชาติเนี่ยคือมันมีความหวานหอมกระดูกหมูมากแต่ว่าต้องเข้าใจนะในราคาแปดบาทอะหมูเขามันก็จะแบบว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนิดนึงนะคะแต่ว่ากินรวมๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการกินก๋วยเตี๋ยวเรือในราคาแปดบาทนะคะร้านนี้นะคะปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามครึ่งนะคะยังไงก็มากันได้นะอ่ะเป็นไงบ้างคะกับร้านแรกวันนี้นะก็เดี๋ยวเฟิร์นจะไปต่อร้านที่สองนะคะก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแพงแพงหูฉี่เลยทุกคนเริ่มเดากันออกแล้วใช่ไหมว่าร้านอะไรงั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ถึงแล้วนะตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่สยามพารากอนนะคะจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านที่แพงนะชื่อร้านว่าทองสมิทธ์นะคะใครที่เคยไปกินมาก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขามีหลายสาขามากเลยนะคะเขาก็จะดังเป็นเรื่องของพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะที่มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบหลายแบบแล้วก็สามารถเลือกระดับความเผ็ดอะไรอย่างงี้ได้ด้วยก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเนาะ ไปจ้า ถึงแล้วนะคะร้านทองสมิทธ์นะคะซึ่งคนเต็มมากรอคิวเยอะมากเอาไปไปต่อคิวจ้าใครอยากมากินก็ต้องรอกันนิดนึงนะคะนี่ขนาดมาแบบไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะมาวันธรรมดาแล้วเป็นเวลาแบบบ่ายโมงก็คือคนเยอะพักเที่ยงแหละเพเข้าใจได้นะคะก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะสั่งเมนูอะไรแต่ตอนนี้กลับมาหิวอีกแล้ว
นี่คือเมนูนะคะ ซึ่งราคาที่แพงที่สุดของร้านนี้นะคะนะคะเป็นน้ำตกวากิวริบอายทองสมิทธ์นะราคาอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทก็จะมีนี่เลยริบอายเนื้อออสเตรเลียลูกชิ้นเนื้อตุ๋นแล้วก็เอ็นตุ๋นนะก็จะเป็นเมนูที่แพงที่สุดนะคะแต่ใครที่อยากมาทานจริงๆเขามีในราคาแบบย่อมเยาก็มีนะเป็นหมูเป็นเนื้ออะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ VS ถูกแพงนะคะเราก็จะสั่งเป็นอันที่แพงที่สุดเลยจ้า
คืออันนี้ค่ะน่ากินมากจัดหนักจัดเต็มนะคะก็จะเลือกเป็นเส้นหมี่เหมือนเดิมความเผ็ดระดับปานกลางไหมระดับหนึ่งพอเราก็จะกินของกินเล่นอีกกรุบกริบลูกชิ้นหมูปิ้ง
อันนี้ของทานเล่น
ของทานเล่นแล้วก็เอาเกี๊ยวกรอบ
พอยัง
พอแล้วพอยังพอยัง
ทำอะไรอ่ะ
คือเฟิร์นอะสงสัยว่าทำไมเขาถึงแบบกล้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือในแบบราคาเท่านี้แล้วก็แบบมาเปิดขายในห้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันดูเป็นร้านไม่น่าจะอยู่รอดแล้วมันดูเป็นร้านที่แบบคนไม่น่าจะเยอะแต่มันกลับเยอะอะเลยแบบลองเปิดหาใช่ปะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นการฉีกกฎของก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าร้านเนี้ยจะเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยวเรือระดับพรีเมียมก็เลยแบบราคาสูงไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนราคาสูงนี่ห้าร้อยเลยนะแพงเนาะแพงนะอันนี้เขาก็บอกว่าแบบการันตีความอร่อยเกิดจากการที่แบบว่าเจ้าของอะเขาชื่นชอบการกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนเขาก็เลยรวมเอาจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดังทั้งหลายอะมารวมกันด้วยแบบการปรุงด้วยเครื่องเทศเข้มข้นก็ น่ากินแหละกินร้านแรกแปดบาทจะได้หกสิบสี่ชาม หกสิบสี่ชามนี่คือแบบกินได้สัปดาห์หนึ่งอะแต่อันเนี้ย
ชามเดียว
กินได้ชามเดียวแต่ว่าไม่ได้หรอกอันเนี้ยมันเป็นแบบแพงของเขามันเป็นเนื้อวากิวไงออสเตรเลียนะเมื่อกี้ที่อ่านอะออสเตรเลียก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มาแล้วน้ำมาแล้วนี่มันสั่งเป็นน้ำใบเตยนะคะเขาเหมือนแบบตกแต่งมาด้วยอันนี้น่าจะเป็นก้านใบเตยหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นสะระแหน่เนาะหอมๆอ่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นอัญชันนะคะ หวานไปหน่อยแต่ว่าหอมนะมามีอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนนั่นก็คือเป็นขนมถ้วยนะคะใครมาต้องกี้เสียงทายนะเพราะว่าบางทีมันก็จะหมด
แต่ทำไมหนมถ้วยต้อง
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเรืออยากรู้อะลองลองลอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตอบมา
search ให้หน่อยดิคนว่ามันต้องมีในพันทิปเว้ยมีหรอมีหรอเตือนถ่ายดิ
ไหนไหนไหนทำไมต้องขายขนมถ้วยคู่ก๋วยเตี๋ยวเรือมีคนตอบไหม
มีคนสงสัยแล้วแต่ยังไม่มีใครรู้
ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมกินก๋วยเตี๋ยวเรือถึงต้องมีขนมถ้วยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะผมจะกินน้องเขานะคะ หอมแบบเหมือนอยู่ร้านนวดอ่ะ อืม ข้างล่างมันตัดกับกะทิดีมากเลยอ่ะกะทิเขาจะออกแบบติดเค็มๆนิดนึงแล้วข้างล่างมันมีความแบบหวานๆมันๆอ่ะ อืม อืมเขาน่าจะมีแบบเป็นชามยักษ์เนาะหมดแล้วหนึ่งถ้วยแบบไว
เกลี้ยง
ๆรอก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน อ๋อค่ะวันเนี้ย
ไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะเขาเรียกว่าลองท้องขอขอลองท้องก็อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะคะทุกคนเมื่อกี้เราเพิ่งกินขนมถ้วยไปแล้ว
เออ
เอาจริงปะพรีเมียมน่ะ
มันยังไง
มันเด้งมากอะมันเด้งสู้ฟันมากแล้วมันแบบมันไม่แป้งอ่ะมันกรุบอ่ะแล้วน้ำจิ้มคือแบบรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆเกี๊ยวกรอบนะคะข้างในเป็นหมูมั้ง
ดีใช่ไหม
ทำไมเกี๊ยวเขาอร่อยอย่างเงี้ยมันเป็นแป้งที่แบบให้ความรู้สึกแบบกรอบแต่ไม่เป็นกรอบกระด้างอ่ะเป็นกรอบแบบนวลๆอ่ะลูกชิ้นเมื่อกี้ว่าดีแล้วถ้ามาทองสมิทสั่งเกี๊ยวสั่งขนมด้วยเปิดมาดีค่ะนี้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น่าจะดีแล้วแหละรอลุ้นเลยอามาแล้วนะคะอย่างร้านแรกที่เราไปกินผักสดอะไรเงี้ยเราก็จะต้องไปตักเอาเองนะแต่อันนี้เขาก็คือจะใส่ถ้วยลายหินอ่อนนะจ๊ะและนี่นะคะคือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือจานละห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทแพงมากแพงมากแต่ก็กินเป็นเนื้อเนาะเดี๋ยวให้ดูเนื้อนี่นะคะ โอ้โห มีให้มาแบบเต็มก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะนี่เป็นเนื้อตุ๋นนะคะแล้วก็มีเอ็นด้วยนะเข้าใจแหละทำไมแพงแล้วก็เหมือนว่าจะมีลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นเนื้อด้วยนะนี่ ถ้าเป็นของทองสมิทนะคะเขาจะปรุงมาให้นะทุกคนก็สามารถเลือกระดับความเผ็ดเองได้นะคะเอาจริงป่ะเส้นให้พอๆกับร้านแปดบาทเลยคือร้านแปดบาทอะให้เส้นเยอะมากแล้วอันนี้ก็คือแบบเฮ้ยมันเท่ากันเลยปะวะมันดูเท่าอ่ะใช่อ่ะมันดูแบบคีบมือเดียวแล้วมันมาเท่านี้ แพงเนื้อแหละแต่น้ำซุปเท่าที่สังเกตเขาจะมีความเข้มข้นกว่าปะ
อาจจะเพราะปรุงเพราะอะไรด้วย
เอออาจจะเพราะปรุงด้วยหรือเปล่าจะต้องชิม เข้มข้นแบบ เข้มข้นมากอ่ะจะไม่ติดหวานเท่าร้านแรกเพราะว่าน่าจะผ่านการปรุงก็เลยแบบว่าเผ็ดอ่อนๆนะใครที่ชอบกินเผ็ดก็สั่งเลยจ้ะระดับสามแต่น้ำซุปเขาหอมนะเขาใส่พวกกากหมูกระเทียมเจียวมาให้อ่ะ อืมเส้นดีกว่า
มันยังไง
ก็เส้นหมี่วะ อาจจะต่างกันที่คุณภาพในเรื่องของแป้งวัตถุดิบที่เขาใช้ในการปั้นนวดเส้นออกมาค่ะเรามาชิมเนื้อกันดีกว่านะคะนี่เนื้อวากิวนี่นะคะ อืม
กินแล้วง่วงเหรอ
กินแล้วอยากจะล้มตัวลงนอนเลยอ่ะเนื้อมันหอมมากเลยอ่ะมันละลายในปากอ่ะ มันจะแบบว่าไม่ได้สุกมากมันมาแบบกำลังดีอ่ะมันมีมันแทรกหน่อยๆอ่ะเนื้อหอมมากอ่ะสไลด์มากแบบกำลังดีด้วยอ่ะมาต่อกันที่เนื้อตุ๋นนะคะ เฮ้ยกินทุกอย่างไม่ได้ติไม่ได้อ่ะมันดีอ่ะเขาตุ๋นแต่กี่โมง
น่าแบบชาติที่แล้ว
ครั้งที่แล้วหรือเปล่าคือมันนุ่มมากพอมันมีมันแทรกอ่ะมันนุ่มอ่ะมันทำให้แบบเนื้อชิ้นนี้คือแบบ perfect อ่ะโอ้ยทุกคนห้าร้อยก็จ่าย นี่โอ้ยเอ็นไม้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะเบ้งๆเลย มากินมากินมากินมาลอง ปกติเอ็นหมูอ่ะมันจะมี texture แบบให้ดิ้นดิ้นมันจะแบบกรุบๆอ่ะแต่เอ็นที่มาในถ้วยเนี้ยมันเหมือนวุ้นอ่ะมันยวบลงไปเลยมันไม่มี texture กรุบๆอ่ะมันยวบลงไปเลยอ่ะลูกชิ้นไปลูกชิ้นมันต้องมีที่ติละให้ติหน่อย
ดีไม่มีที่ติ
ดีไม่มีที่ติแต่ราคาสูงก็จริงแต่แบบคุณภาพเหลือล้นอะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วแต่คนชอบนะเฟิร์นชอบกินเส้นหมี่คำในฝันไปคำในฝัน
อันนี้คือเนื้อตุ๋นปะ
เออใช่อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นเฟิร์นก็จะเอาวากิวซ้ำคำในฝันนะคะเฟิร์นชอบกินคำใหญ่ๆว่ะ <laughs> ไปไงอะกดกดกัน เธอไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวกินกันเธอจะเสียใจดูแล้วทำไมคนเยอะอะมันหอมไปหมดเลยอะไม่ว่าจะกินโดนเนื้อส่วนไหนอะหรือแม้กระทั่งตัวน้ำซุปมันยังมีความหอมอะกระเทียมเจียวหอมโคตรๆมันเข้ากันมากเลยอะกินหมดกันนะ ไม่พูดละไม่ไหวจะกินแล้ว อิ่มอิ่มแบบมีความสุขนะคะทุกคนก็จริงๆวันนี้นะคะเฟิร์นก็เลือกร้านมาทั้งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบถูกแล้วก็แบบแพงมาให้ทุกคนนะคะร้านแบบถูกก็ขอย้ำอีกทีนะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแปดบาทนะคะอยู่แถวปทุมนะก็ลอง search เข้าไปดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้แล้วก็ร้านนี้นะคะเป็นร้านแบบมีราคานิดนึงจริงราคาเขาอะก็จะถูกที่สุดนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันนะคะชื่อร้านว่าทองสมิทธ์ก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบว่ามีความพรีเมียมกว่าร้านแบบปกติทั่วไปนะแล้วเขาก็เลยกล้าที่จะตั้งแบบราคาสูงนิดนึงแต่ขอบอกเลยนะคะว่าเมนู signature ที่เฟิร์นกินไปเมื่อกี้ไอตัวห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทอะ bravo มากเพราะว่าเนื้อมันนุ่มแบบละลายในปากแบบนุ่มโคตรๆอะแล้วมันมีความหอมของทั้งตัวเนื้อและน้ำซุปอะ perfect อะแล้วแบบของทานเล่นคือแบบ ก็อยากให้ทุกคนประกอบการตัดสินใจดูนะในเรื่องของทั้งราคาปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆอ่ะมันก็ต่างที่ต่างราคาราคาต่างกันคุณภาพมันก็ต่างกันแล้วแต่ก็ไม่ได้แบบพูดว่าร้านแรกไม่ดีนะร้านแรกอะดีมันก็โอเคเฟิร์นพอใจเฟิร์นกินได้ใครที่มีงบนิดนึงแล้วอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบว่าเออเป็นเนื้อไหมก็จะแบบอีก way นึงเนาะแต่บอกเลยว่าสองร้านที่เฟิร์นเลือกมาวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นต้องไปแล้วนะจ๊ะทุกคนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย พี่กินอะไร พี่กินอะไรไหนรีวิวหน่อยได้ไหมคะ
ชาเขียวลิ้นจี่
พี่เอิญค่ะ
ได้ว่า
ไหนลองรีวิวหน่อยได้ไหมคะ ไหนลองชิม
อันนี้เป็นชาเขียวลิ้นจี่
ชาเขียวลิ้นจี่ อันนี้ก็ชาเขียวลิ้นจี่เหมือนกัน
หอมหอมไม่หวานมาก
หอม มันมันเป็นยังไงชาเขียวกับลิ้นจี่มันไปมันไปด้วยกันยังไงอะ
หอมลิ้นจี่ มันไปญี่ปุ่นน่ะ <laughs>
<laughs> มันไปญี่ปุ่นเหรอมันไปได้ยังไงอะ
มันแบบอ๋อ
ชาเขียวลิ้นจี่มันเปรี้ยวไหมมันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวมันหวานหวานเหมือนกินชา ชาแบรนด์แบรนด์นึงอะไรอย่างเงี้ย
ชา ชาแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์นั้นดังไหม
แบรนด์ตึ้งตึ้ง
<laughs>
แต่ทำไมหนมถ้วยต้องกับ
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคือร้านแรกคนถามเขาแล้วเขาบอกว่ามีขนมถ้วยไหมคะวันนี้เขาบอกว่าวันนี้มีเป็นอะไรนะลอดช่องคนก็แบบอุ้ยอยากกินขนมขนมถ้วยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเออทองสมิทเขาบอกว่ายังเหลืออยู่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
สรุปมันรีวิวอะไรเนี่ยมันทำไมมันต้องคู่กันอะอยากรู้อะขนมถ้วยที่มันเป็นกะทิอะไรเงี้ยจะเอาไว้เป็นดับความเผ็ดแล้วเมื่อกี้ <laughs> พี่เอิญก็ถามว่าแล้วทำไมเป็นกะทิอย่างอื่นไม่ได้หรอเป็นขนมอย่างอื่นไม่ได้หรอ เออมาทำให้สงสัยเพิ่มอะ
ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ